ด้านล่างมันมีลิงก์ stream บอกอยู่
อืมกำลัง
ก็พี่ไม่ได้เปิดเสียงอะ
ใจเย็นแบงค์อย่ารีบ
ก็จะล็อกให้
เขียนเขียนชื่อที่มึงจะ stream อ่ะ
เออพี่แบบถ้าเราจะ stream full screen เนี่ยเราเราต้องทำไงวะผมแม่งพอจะทำ full screen แล้วมันเป็นหน้าจอมืดอ่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึง ไอ้แบงค์กูกดออกกันนะ
นี่ลองทำเองเลย ตั้งแต่ดูมานี่พี่ยังทำไม่เป็นนะ
เมื่อกี้มึงว่าไงนะออม
ไอ้ที่ ผม stream full screen แล้วมันเป็นหน้าจอมืดอ่ะ
Full screen เหรอ
ใช่
ต้องกด อะไรวะ monitor capture มึงก็ลองกดเข้าเกมดู ลิงก์อะไรวะ เอาเอาไอ้นั่นมาใหม่เลย เอาทีมวิวใหม่เดี๋ยวเข้าไปดูฮะ เหมือนเดิมเหรอ อัปเดตอีกแล้วไอ้เหี้ย เราไปไม่รู้อัปเดต ไม่ไม่ไม่เกี่ยว เออ
ถ้าพี่ไป stream แล้วแม่งแบบกระตุกไงแม่งหัวร้อนนะ
ไม่กระตุกหรอกเน็ตเออคอมไม่แบงค์แรง
ตั้งแต่ซื้อ หนึ่งศูนย์หกศูนย์มานี่แรงเลยเอาพี่
มึงรู้ว่าตอนแรก
การ์ดจอเท่าไหร่พี่หกหก
ปีทีหกสามตก
หกสามศูนย์มันก็แรงอยู่นะแต่มัน แต่มันก็แหลกอยู่ดีอ่ะถ้า stream อ่ะ
อย่าเพิ่งดิแบงค์ อ๋อ เนี่ย ดึงข้างบนอ่ะ เออ กูกดออกแล้ว
ผมดูอยู่ ยังไม่ขึ้นเลยหน้าจอมืด
ทำไมเรายอมตีไม่ขึ้นวะ
หน้าจอมืดหน้าจอมืด
กูจะกินอีกไอ้เหี้ย ต้องปรับหรอมั้งกูว่า เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่ต้องทำหน้าจอเล็กเว้ย
ไม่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 ต้องไม่ต้องเดี๋ยวกูเข้าไปทำให้แป๊บนึง อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแบงค์
ไม่ต้องออกก็ได้เดี๋ยวพี่พับหน้าจอไว้ก่อน พี่มีคนพิมพ์อะไรไม่รู้
แต่ทีนี้
ไก่
กูออม ไก่เฉย เราแป๊บนึงแบงค์ ได้
ได้นะ
เดี๋ยวกูทำให้แป๊บนึง
<laughs> กลัวเห็นคุยแชทสาวอะดิ
อ่า
เราแป๊บนึงแบงค์ มึงไม่กดออกเกมมาก่อนเหรอไอ้สัส กดออกมาก่อน อยู่นิ่ง
เลอะเทอะ
มึงกดเข้าเกมไหม เข้าดิ นี่เซิร์ฟไหนเซิร์ฟจริงมันอะ
เซิร์ฟเถื่อน MVP
กดแล้วก็กดอันนั้นอะ กดพร้อมหน้าจอ มันไม่ขึ้นวะ ไม่ไม่ไม่ เออมึงลองปรับอันนั้นเป็นโหมด Windows ดิ Windows นี่ Windows เนี่ย เนี่ย หรือว่า จะลองแบบนี้ก็ได้ แต่นี้ไม่ขึ้น ไม่เป็น Windows Mode อะ
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
ไม่เห็นวะ เดี๋ยวเดี๋ยวดู ไม่เห็น เห็นยัง เดี๋ยวดูหนึ่งตั้งค่าก่อน กดอันนั้นดิ Windows Windows อะ ไว้กดเอออันนี้ก็ได้ มันตั้งค่าหมดเลยนี่หว่า เออนั่นแหละเล่นได้แล้ว เออเล่นได้แล้ว เออกูกดออกแล้ว
นอนดีกว่าพรุ่งนี้ต้องตื่นแต่เช้า
ไปไหนตามเนี่ย
ไปดอน
เออเฮียดอน
นัดเขาไปเอาแป้นที่วัดดอนไว้
โอ้ ลองโดนต้นตีนนะมึงนิกดอนเยอะนะเว้ย
น่ากลัวจัง เดี๋ยวกูทำงานแล้วไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยดอน มึงจะขาย
นัดเขาไปเอาแป้นที่วัดดอนไว้
เฮีย โอ้ ลองโดนต้นตีนนะมึงนิกดอนเยอะนะเว้ย
กูไป อยากได้แป้นทัวร์นาเมนต์มันสั้นดิถูกใจน่ากลัวจัง แบบแม่ใช้ด้วยไม่ได้ไงประเด็นอะ คือมันไม่มีภาษาไทยไง
ไอ้เหี้ยดอน
อ๋อ
มึงจะขาย
นัดเขาไปเอาแป้นที่วัดดอนไว้
เฮีย โอ้ ลองโดนต้นตีนนะมึง
กูไปอยากได้แป้นทัวร์นาเมนต์มันสั้นดิ
ไหนมึงถ่ายมาให้กูดู
แบบแม่ใช้ด้วยไม่ได้ไงประเด็นอะ คือมันไม่มีภาษาไทยไง
ไอ้เหี้ยดอน
อ๋อ
มึงจะขาย
นัดเขาไปเอาแป้นที่วัดดอนไว้
เฮีย โอ้ ลองโดนต้นตีนนะมึง
กูไปอยากได้แป้นทัวร์นาเมนต์มันสั้นดิ
ไหนมึงถ่ายมาให้กูดู
แบบแม่ใช้ด้วยไม่ได้ไงประเด็นอะ คือมันไม่มีภาษาไทยไง
ไอ้เหี้ยดอน
อ๋อ
มึงจะขาย
นัดเขาไปเอาแป้นที่วัดดอนไว้
เฮีย โอ้ ลองโดนต้นตีนนะมึง
กูไปอยากได้แป้นทัวร์นาเมนต์มันสั้นดิ
ไหนมึงถ่ายมาให้กูดู
แบบแม่ใช้ด้วยไม่ได้ไงประเด็นอะ คือมันไม่มีภาษาไทยไง
ไอ้เหี้ยดอน
อ๋อ
มึงจะขาย
นัดเขาไปเอาแป้นที่วัดดอนไว้
เฮีย เนี่ยเดี๋ยวไป
กูไปอยากได้แป้นทัวร์นาเมนต์มันสั้นดิ
ไหนมึงถ่ายมา
แบบแม่ใช้ด้วยไม่ได้ไงประเด็นอะคือมันไม่มีภาษาไทยไง
อ๋ออย่างนี้
กูไปอยากได้แป้นทัวร์นาเมนต์มันสั้นดิ
ไหนมึงถ่ายมา
กูทำด้วยไม่ได้ไงประเด็นอะ
Sound resumed. Channel switched.
คือมันไม่มีภาษาไทยไง
อ๋ออย่างนี้ เสียงคืออะไร
กูไปอยากได้แป้นทัวร์นาเมนต์มันสั้น
เสียงคืออะไร
Channel switched.
กูทำด้วยไม่ได้ไงประเด็นอะ
Sound
อะไรย้อนไป
ย้อนมาได้ไงเหี้ยก็มึงไม่ได้ปิดไอ้นั่นไว้อะ มึงไม่ปิดเสียง
เออพี่ไม่ปิดเสียงไว้มัน
คือมันไม่
สะท้อนสองสามรอบดิ เลอะเทอะแล้วพี่อ่ะเลอะเทอะ
ปิดเสียงแล้ว stream
เออต้องปิดด้วยใน YouTube อ่ะ
มันมันต้องปิดใน YouTube ไอ้สัสปิดเสียงใน YouTube นู่น
ใช่พี่ไม่ปิดเองมันก็สะท้อนเถอะครับ
ของของทีทีเหรอ
ผมใกล้เสร็จแล้วผมใกล้เสร็จแล้ว MVP อ่ะ
ไอ้ตา
อ่า
ของทีทีเหรอ
ใช่
เมกะโปร ไอ้เหี้ยแป้นหนังแป้นหนังเท่เลยครับไม่มีภาษาภาษาเหี้ยเลยไอ้ยี่
มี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 ตัวตัวที่เอามาอันนั้นคือตัว test เฉยๆถ้าตัวที่มาวางขายเป็นภาษาไทยหมดแล้วก็มี keycap แถมให้ ปุ่มวะ อี เอส ซี ปุ่มหนึ่ง ดับเบิลยู เอ เอส ดี แล้วก็ลูกศร เจ็ดปุ่มอ่ะมี keycap แถมมาให้นะ keycap สีแดง
อืม
แต่กูไม่ได้ใช้เลยตั้งแต่เขาลองให้ที่เขาลองถอดให้ดูที่ตอนไปซื้อแป้นอะ อะไรของมึงวะ
มันรั่ว
เลอะเทอะเลอะเทอะ พี่รู้จักว่าเลอะเทอะ
จิตหลุดเลยครับ ไม่รู้จักพี่แบงค์จิตหลุดเลย
เฮ้ย ร้านเฉย
เดี๋ยวเขาเกิดเขาเกิดอาการหลุดไอ้เหี้ยแบงค์เนี่ย ไม่ได้ยินกูปิดไมค์ไว้
stream เฟซบุ๊กเหรอ
stream YouTube
มาหากูเด้งเลยไอ้สัส เฮียวิลเลียมพูดเหมือนจะมีคนมาเรียนไอ้สัตว์บอกว่าดอนเยอะ วันเสาร์ไอ้สัตว์
เยอะ
ไม่มี วันเสาร์ใครจะมาเรียนไม่มีหรอกกูไปรับตั้งแต่สิบโมงกูก็หนีกลับบ้านแล้วไม่เจอกูหรอก
แหนมแหนมไอ้สัตว์ แหลม
เฮ้ยไอ้อร่อยมึงสัตว์ เฉาก๊วยก็อร่อย น้ำเชื่อมแจ่มๆเลยนะ
ใน YouTube เป็นแหลกไอ้สัส
โยนเลย
เล่นเซิร์ฟไหนวะแบงค์เดดเวิลด์วะ
เล่น M MVP
เซิร์ฟใหม่เหรอ
เปิดนานแล้ว
แนวแบบไหนวะกดซื้อของยิงได้เลยวะ
ใช่ใช่ ซื้อของยิงได้เลยเป็นก่อนเลยเกมไหน
อยากเล่นสไนด์
เออพี่คนไม่
สไนก็มี
พี่ขอให้ผมจี้อ่ะรับ
แต่ต้องฟาร์ม
ฟาร์ม
เยี่ยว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 เชอะ
อย่าแบบซื้อปุ๊บยิงได้เลยอะไรประมาณนั้นอะ
เจอกันวันดีที่อยู่ในข่าว
เออสวัสดี
User disconnected from your channel.
ระวังระวัง
เหี้ยแบบโคตรรู้เลยแต่ ลูกอะไรเนี่ย อืม อืม คือเหี้ยอะไรมึงวะ
พี่งงปะ ผม
กูงงกูงงแม่ง มึงก็กดมึงก็กด แอด ที เอส ไว้ดิสัส แล้วไงต่อ ก็เหมือนเดิมก็เข้าได้ปกติ ก็โปรแกรมโปรแกรมมึงไอ้นี่ไว้อยู่แล้วใช่ปะล่ะ โปรแกรมโปรแกรมของมึงมึงได้กด add ไว้อยู่แล้วไงไม่เกี่ยวกับ ไอ พี แล้ว
ทำเป็น bug
อันนั้นมันก็แล้วแต่มึงแล้วกูไม่รู้แล้ว
ทำเป็น bug ใส่ไปได้ไงวะพี่
ก็เวลาตัด
ขี้หี เอาเอาเฮ้ย ได้มึงได้นะเหรอ อยู่ไหนอ่ะ ผมเป็น คนเต้นนะสัตว์ อู้น่ากลัว
กาควาย
พี่พี่ผมดูพี่ live stream สดอยู่นะ
อ๋อพี่พี่พี่ ป่าเบลสุดยอดมากครับป่าเบล
ใครใครจะเต้มา Yo, yo, check it out, yo. Yo, yo, กูเริ่มจะปวด อุ้ยโหดอ่ะของจริงนี่หว่า
ใช้โปรห้าสิบบาทครับแล้ว โอ้โหมันตึบเลยซัดยิงจะเพี้ยอะไรเนี่ย หมายความมีเทปป่ะ
ครับผม
มีเทปไหมนะ
ทำไม
เออช้าๆ โคตรอื่นเลยแหละแบบไม่ชินอ่ะ ผมมีคนกดของไว้ให้เว้ยดับทีเดียวอ่ะดับซิกประมาณ สามสี่ร้อยอ่ะ ทีแม็กอีก เท่าไหร่วะพันกว่า ทุกอย่างพันหมดอะโล่พันอะไรเกาะพันแม่งแบบกดของไว้ให้เล่นพร้อมเลย
ขายโปรล็อกหัวครับห้าสิบบาทขาดตัวครับ ถาวรถาวรมีใครจะซื้อไหมครับ
พี่ผมมีแฟนได้ดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ให้เทสไป เดี๋ยวให้มันเยอะไงเดี๋ยวมันมีคนเข้ามากวน พี่บอกใคร add เฟซพี่มาเดี๋ยวพี่ให้เทสไป
ครับ
ไหนดู stream พี่อ่ะ
ผมก็ดูอยู่
Buddy left your channel.
ตัว stream พี่น่ะพี่เขียนเฟซบุ๊กไว้แล้ว เดี๋ยวพี่ให้เทสไป น้องๆเดี๋ยวพี่ไปเชิญแคนให้อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ตายรอบนี้เดี๋ยวพี่ไปเชิญแคนให้ไปรับแคนด้วยนะ
โอ้ว่ะ
อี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  อีอี
กระตุกไงวะ กระตุกยังไง พี่ stream อยู่หรือเปล่า เป็นเพราะพี่ stream เปล่าเลยกระตุก แล้วก็กด ปิด stream ได้ตรง โอ บี เอส อ่ะ การทิ้งไปเลยอะ